สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Bucket List นะครับผมวันนี้เป็นช่วง Unboxing นะทุกคนแบบโคตรตื่นเต้นเลยโคตรตื่นเต้นเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นอะไรกันนะทุกคน ยอด โอ้ น่ารักมากเลยใจนะถึงผมด้วยนะ ตื่นเต้นแบบที่สุดที่สุดที่แบบไม่เคยมีไม่เคยตื่นเต้นขนาดไหนมาก่อน ขนาดนี้เลยทุกคนคือแบบเมื่อคืนแทบนอนไม่หลับเลยทุกคนเอาจริงๆนะเออนี่บอกไว้เลยว่าเมื่อคืนแทบนอนไม่หลับเลยทุกคน โอ้ นี่ใส่ถุงน้อยๆมาด้วยนะ ดูสิอ้าตื่นเต้นตื่นเต้นมากเป็นแบบ super super rare item เลยทุกคนบอกเลย คนดูสิทุกคนดูทุกคนดู โอ้ได้ถ่ายรูปให้ชมนะทุกคนนะแบบโอ้สุดยอดเลยแล้วก็มีตำหนิ ตรงนี้นิดหนึ่งข้างบนนี่เห็นไหมมีตำหนิแค่ตรงนี้นะอ่าแค่ตรงที่มันหายไปเฉยๆดูสิทุกคนโอ้ รายละเอียดเวอร์วังมากนี่เห็นไหมของแท้จะต้องเจาะทะลุนะทุกคนนะแล้วก็แบบเออมีปั๊ม มีปั๊มข้างในตรงนี้นะฝั่งนี้ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปั๊มด้วยเหมือนกันเห็นไหมทุกคนอ่า เดี๋ยวไว้ถ่ายรูปให้ดูนะคนนะอู้สุดยอดเลยสวยมากสวยมาก เป็นหินนะทุกคน เอาล่ะในเมื่อเราได้มาแล้วเราก็ถอดเลยจ้า รออะไรอยู่อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นมาก โอ้ โอ้ใส่พอดีเลยทุกคนดูสิสวยไหม สวยไหมทุกคนเอออันเนี้ยต้องบอกเลยว่าเป็นแบบ super rare vintage นะทุกคนต้องขอบคุณพี่เขามากเลยนะที่ส่งต่อมาให้ผมเนี่ยเออคือแบบหายากมากๆเลยทุกคนอ้าวใส่แล้วถอดไม่ได้ด้วย หายากมากๆจริงๆบอกเลยว่าโคตรหายากทุกคนอืมอ่ะเดี๋ยวให้ดูรูปนะทุกคนนะไปประมาณนี้แล้วผมจะพูดไปด้วยนะเออ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆทุกคนนะเออนี่แบบเป็นหน้าแหวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะถ่ายรายละเอียดข้างในให้เห็นด้วยนะทุกคนนะคือแบบหายากมากบอกเลยว่าโคตรหายากเป็น super rare super super rare จริงๆเลยก็ว่าได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบเฮ้ยของวีนแบบเนี้ย มันทำแค่แบบเป็นรุ่นสมัยก่อนเท่านั้นแล้วทุกคนดูดิดีไซน์ของเขาอะคือแบบเห็นป่ะเป็นแบบเป็นโลหะเนอะตรงเนี้ยเจาะทะลุข้างในอย่างเงี้ยมันอารมณ์แบบเหมือนแหวนแบบราชวงศ์อังกฤษพวกหรือว่าแบบเออราชวงศ์โบราณอะไรอย่างเงี้ยของทางยุโรปเขาอะเนอะเขาก็จะมีแบบเนี้ยใช่ไหมเออเขาก็จะมีแบบเป็นหินอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นโลหะเจาะทะลุกับตัวหินอย่างนี้หรือไม่อีกแบบนึงก็คือเป็นหินแล้วก็แกะสลักลงไปอะไรอย่างเงี้ยแกะสลักนูนหรือแกะสลักแบบว่าอาจจะเป็นนูนต่ำนูนสูงหรือไม่ก็แบบแกะสลักเข้าไปในหินเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนึงก็คือแล้วแต่เนอะเหมือนที่แบบทุกคนจะเคยเห็นมาตามหนังตามภาพยนตร์ตามซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆหรือการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยนะเออซึ่งแบบว่าผมมาชอบแบบนี้มากกว่า ชอบแบบว่าเป็นโลหะเออเป็นแบบเป็นเงินอย่างเงี้ยเป็นแบบตราเงินอ่ะแล้วก็เจาะทะลุหินข้างในแบบนี้อ่าชอบแบบนี้มากกว่าเพราะอะไรเพราะไม่ทำให้หินแบบว่าเปราะบางเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะมันเจาะรูเล็กๆเองเห็นไหมนี่เล็กๆเห็นป่ะไม่ได้ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะนั้นมันมีผลต่อหินน้อยมากๆเลยทีเดียวนะช่วยโดยเฉพาะพวกหินพวกนิลพวกอะไรอย่างงี้ด้วยประมาณนี้แหละทุกคนเออที่มีความแบบ อ่าความแข็งอยู่ที่แบบว่าห้าโมถึงเจ็ดโมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะทุกคนนะซึ่งแบบอ๋อสุดยอดจริงๆล่ะสุดยอดจริงๆล่ะทุกคนแบบโอ้สุดยอดเลยแบบอืมดูสิดูกิ๊บเก๋ขึ้นมากว่าเดิมเยอะเลยเนาะแบบเออดูแบบราชวงศ์มากกิ๊บเก๋มากเวอร์เวอร์วังอลังการสุดงี้ ประมาณนั้นแหละทุกคนเพราะว่า ผมมาชอบดีไซน์แบบนี้มันนานมากๆแล้วเออก็พยายามหาอยู่ในประเทศไทยก็ค่อนข้างหายากมันก็มีร้านที่ขายอยู่แต่ก็ขายราคาแพงมากเลยแต่ไม่ใช่ของวิเวียนนะทุกคนอันนี้เป็นของวิเวียนเวสต์วูดนะดูสิเห็นปะ อ่าดูข้างๆอืมเห็นไหมก็จะแบบโผล่ขึ้นมานิดนึงคือของวิเวียนเวสต์วูดนะทุกคนนะเอออันนี้คือของวิเวียนเวสต์วูดเองเลยที่ทำขึ้นมาประมาณนั้นเหมือนว่าเป็นแบบแหวนตราประจำราชวงศ์วิเวียนเวสต์วูดอะไรอย่างงี้เนาะแหวนประจำราชวงศ์เวสต์วูดอะไรอย่างงี้ทุกคนประมาณนั้นเออนั่นแหละประมาณนั้นแหละทุกคนก็แบบสุดยอดผมมาหามานานมากเลยแบบไม่ว่าจะเป็นแหวนแบบโบราณหรือว่าแหวนของวิเวียนอ่ะซึ่งแบบเฮ้ยโคตรหายากอ่ะเออแล้วพี่คนเนี้ยเดี๋ยวผมบอกเลยนะว่าแบบอืม สุดยอดจริงๆแต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อพี่เขานะ <laughs> เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะทุกคนนะประมาณนั้นเออเดี๋ยวจะโดนฟ้องได้อะไรอย่างนี้คือพี่เขามีอยู่แล้วพี่เขาก็แบบว่าเอออยากจะปล่อยของต่ออะไรอย่างเงี้ยเขาเลยแบบทักหลังไมค์มามาปล่อยกับผมเลยผมเป็นแอดมินเพจนะเพจนี้นี่ใครสนใจก็ไป ตามได้นะทุกคนนะไปกดไลค์ไปกดไลค์กันได้ไปแบบว่ากด กด in group ได้นะทุกคนนะประมาณนั้นนะเออแบบสุดยอดจริงๆเออ ไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณจะได้ของไม่แท้เพราะว่าจะมีแอดมินอย่างผมคอยช่วยดูช่วยอะไรด้วยช่วยกรองอีกอีกรอบนึงอะไรอย่างงี้ทุกคนแล้วบอกว่าโอ้ยหายากมากๆเลยจริงๆนะโคตรหายากเลยอ่ะคือแค่แหวน ดีไซน์แบบนี้ก็หายากแล้วอ่ะแต่นี่คือแบบวิเวียนเวสต์วูดด้วยยิ่งหายากมากๆเลยอ่ะวงเนี้ยก็อย่างที่พี่เขาบอกพี่เขาซื้อมาเกือบสิบปีแล้วอ่ะเออซึ่งแบบโอ้มันเป็นวินเทจที่แบบสุดๆจริงๆทุกคนคือแบบ มากกว่าสิบปีขึ้นไปเอาง่ายๆเออสิบปีถึงยี่สิบปีเลยทีเดียวอ่ะแหวนสไตล์เนี้ยเพราะตอนเนี้ยมันก็มีเหมือนกันแต่ส่วนมากถ้าที่เห็นก็จะเป็นมุกเป็นอะไรอย่างนี้แล้วนะเมื่อก่อนนี้จะมีทั้งหยกมีทั้งนิลอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็แบบมีหินให้เลือกอีกหลายแบบเลยทีเดียวพวกโทแพสพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆมาเท่าที่เห็นพวกปีแบบตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบหรือสองพัน หรือก่อนหน้านั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีแล้วจะมีเป็นพวกแบบไข่มุกเป็นหินมุกมากกว่าเป็นมุกเอามาแกะสลักมากกว่าเออหรือว่าเป็นหรือว่าหรือไม่ก็เป็นมุกแบบนี้อยู่ที่ฐานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีโลโก้วิเวียนแปะทับแค่นั้นเองแต่ว่าไม่ได้นูนขนาดนี้ทุกคนทำไมนี่ค่อนข้างนูนนะเออเนี่ยจะค่อนข้างนูนเนาะซึ่งผมก็ชอบแบบนี้มากๆเออประมาณนั้นแหละทุกคนอันนี้พี่เขาก็บอกว่าเห็นปะมันก็จะมีแบบอืมมีคราบๆนิดนึงพี่เขาบอกว่าเป็นแบบ อ่าผงขัดเงินอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นซึ่งเดี๋ยวผมจะไปขัดให้ดูนะว่าจะออกไหมทุกคนรอแป๊บนึงนะกลับมาแล้วทุกคนอันนี้ครับผมดูสิเห็นไหมไปขัดมาแล้วฮะ เห็นไหมใส่กลิ้งเชียร์ก็นั่นแหละทุกคนคือแบบอ้ายดีมากๆเลยเพราะมันหายากมากๆคือคิดดูสิขนาดตอนที่พี่เขาซื้อมาก็ประมาณเกือบสิบปีที่แล้วแปดเก้าปีสิบปีแล้วทุกคนซึ่งตอนนี้หาไม่ได้แล้วหายากมากแล้วนี่คือแบบมาจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยด้วยเลยประมาณนี้แหละเออแต่จริงแล้วอ่ะอุปกรณ์ครบนะแต่เพียงแต่ว่าเออพี่เขาก็ไม่ได้เก็บไว้แค่นั้นเองแหละมันมีเหตุนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ทุกคนคือแบบสุดยอดอ่ะคือแบบอ้า ประมาณนั้นแหละทุกคนก็มา unboxing ให้ทุกคนได้ดูนะแบบว่าเป็น super super rare item จาก Vivienne Westwood ทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า อ่าถ้าเกิดเป็นแหวนของ Vivienne Westwood อะทุกวงอะเป็นเงินแท้หมดแล้ว เก้าสิบสองจุดห้า เป็น silver หมดแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดพวกสร้อยคออย่างเงี้ยจะค่อนข้างหายากก็จะมีแค่แบบเออนี่ของผมก็มีแค่สองเส้นในประเทศนะที่เคยบอกไปทุกคนนะประมาณนั้นแหละนี่ก็เป็นหนึ่งในเส้น เป็นหนึ่งในสองเส้นนั้นในของประเทศไทยเท่านั้นที่ที่นำเข้ามานะทุกคนนะเป็นเงินแท้เหมือนกันเพราะถ้าเกิดผมไม่ใส่ไม่ใส่เงินแท้ผมแพ้แพ้แบบใส่แป๊บเดียวอ่ะประมาณสิบสิบห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็แพ้แบบนิ้วเขียวปัดคอเขียวปัดแล้วอ่ะเออเพราะฉะนั้นอ่ะแหวน Vivienne Westwood ทุกวงอ่ะเขาการันตีว่าเป็นเงินแท้อยู่แล้วทุกคนแล้วผมก็มั่นใจได้ผมการันตีเลยว่าเป็นเงินแท้แน่นอน เก้าสิบสองจุดห้า นั้นอ่ะเลิศๆเลยนะ ก็มาแค่นี้แหละทุกคนมันแบบอ้ายอวดของนิดนึงว่าแบบได้ของ super rare หายากมาแล้วแบบโชคดีมากๆเลยอะเออคือแบบขอบต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมสำหรับทุกคนทุกความไว้วางใจที่แบบมา อยู่ในกลุ่ม นี่ของเรานะครับมาอยู่ในกลุ่ม Vivienne Westwood Family Thailand ของเรานะครับผมใครสนใจก็เข้ามาเพิ่มได้นะสำหรับคนที่ว่ารัก Vivienne Vivienne Westwood เหมือนกันนะทุกคนนะรับรองว่าผมจะช่วยคัดกรองให้อย่างดีเลยว่าอันไหนแท้อันไหนไม่แท้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวก็จะมีทำคลิปหน้าออกมาเกี่ยวกับกระเป๋าด้วยทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปเลยนะว่าจะ ว่าจะแบบดูเป็นไหมหรืออะไรยังไงนะครับผมเป็นวินเทจนะวงเล็บนะครับว่าเป็นกระเป๋าวินเทจเท่านั้นนะเพราะรุ่นใหม่ๆก็เออผมก็ไม่ได้ซื้อเพราะมันค่อนข้างแบบ feminine ไปหน่อยโดยเฉพาะรุ่นที่แบบว่าคอลเลคชันที่นำเข้ามาในไทยอ่ะจะเป็นค่อนข้างผู้หญิงเยอะผมก็เลยไม่ได้ซื้ออืมก็เลยจะเน้นของวินเทจดีกว่าเพราะมันสวยแล้วก็หายากมากๆแล้วก็เป็นยูนิเซ็กซ์ด้วยนะทุกคนเอาละครับผมปิดไปแค่นี้ก่อนนะทุกคนนะบ๊ายบาย